ำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทวนเรื่อง Grammar ให้นักเรียน เมื่อวันที่แล้วเมื่อวานครูทวนเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมคะ บทที่หนึ่งถึงบทที่สองให้นักเรียนกลับไปดูนะคะทบทวนเพราะเดี๋ยววันพฤหัสนี้ครูจะให้ทำแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สองนะคะ ยี่สิบข้อ ยี่สิบคะแนนค่ะ ถามเรื่อง noun อ่าก็คือคำนามที่มันนับได้กับนับไม่ได้อ่าคำนามนับได้ครูทวนให้ก่อนคำนามนับได้คือสิ่งที่เราสามารถระบุได้ว่ามีกี่ชิ้นมีกี่อันอ่าที่เราจับต้องได้ อย่างเช่น boy girl pen man mango นี่ตามนี้ ส่วนคำนามนับไม่ได้คือสิ่งที่มันเป็นของเหลว เป็นชิ้นๆ อย่างเช่นน้ำ water light coke อะไรเงี้ยที่เราไม่สามารถจับได้ สมมติครูให้โจทย์มาครูถามว่า ข้อใดเป็นคำนามนับได้ A water B mango C rice อ่านักเรียนก็ต้องตอบข้ออะไร ข้อ B mango สามารถจับได้ใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือคำนามนับได้นับไม่ได้ต่อไปคำนามเอกพจน์และพหูพจน์อ่าคำนามเอกพจน์ <coughs> จำไว้ว่า หมายถึงสิ่งที่มีเพียงหนึ่งพหูพจน์คือมากกว่าหนึ่งสังเกตง่ายๆเลยเอกพจน์ก็คือจะมี a กับ an นำหน้าใช่ไหม a กับ an นำหน้า แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ก็คือจะมีการเติม นี่ มีการเติม s เติม es นี่คือคำนามเอกพจน์นี่คือคำนามเอกพจน์นักเรียนเห็นไหมคะ จะมี a กับ an นำหน้าคำนาม ถ้าเป็นพหูพจน์คือการจะมีการเติม s เติม es ด้านหลังอ่าสมมติครูถามว่าข้อใดเป็นคำนามพหูพจน์ A an ant B a boy C teachers อ่าข้อใดเป็นคำนามพหูพจน์ นักเรียนก็ต้องสังเกตว่าอ่าข้อใดมีลงท้ายด้วยตัว s ใช่ไหมคะ ก็ต้องตอบ C อืมต่อไปเรื่องที่ครูจะออกอีก เรื่องนี้ครูก็ออกนะคะ subject pronoun อ่านี่เลย หนูจำแค่ตารางนี้พอ I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน สมมติครูให้โจทย์มาครูถามว่าอ่ะอะไรไม่รู้ แต่ am อ่ะ เราควรเอาคำใดมาใส่สมมติข้อหนึ่งคือคำว่า I ข้อสองคือคำว่า you อ่า ครูจะบอกว่าคุณเป็นอ่ะฉันเป็นเด็กผู้ชาย ฉันเป็นเด็กผู้ชาย ควรใช้ I หรือควรใช้ you ต้องใช้ I อ่า หนูก็แค่เลือกตอบ I มันจะมีให้ติ๊กอยู่นะคะ ยากไหมไม่ยาก เรื่องนี้ก็ออก possessive adjective อ่า นักเรียนจำหน้านี้ไว้เลย my ของฉัน your ของคุณ our ของพวกเรา their ของพวกเขา his ของเขาผู้ชาย her ของเขาผู้หญิง it มัน สมมติครูให้โจทย์มาว่า my teacher my teacher มีความหมายตรงกับข้อใด A คุณครูของพวกเรา B คุณครูของฉัน C คุณครูของเขา my teacher my แปลว่าของฉันต้องตอบข้อ B อ่า ใช่แล้ว ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ดูคลิปนี้หลาย ๆ รอบเลยอืมแล้วก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์บทที่หนึ่งถึงบทที่สองที่ครูส่งไปเมื่อวานนะคะ ออกสอบนะคะ วันพฤหัสนี้ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ไม่มีการบ้านนะคะ